เป็นสวนกล้วยที่บ่าวพิมเคยมาถ่ายคลิปหลายคลิปมาก เยอะ เยอะมากๆ ตอนนี้ก็น้ำท่วมขึ้นหมดแล้วครับพี่น้อง ดูครับ นู่น ตรงนั้นคือ นี่ครับทุกคน อันนี้ก็เป็นปลากดขังที่ว่าเราใส่เบ็ดเราหามาได้นะ เพราะว่าช่วงน้ำโขงขึ้นมันก็จะมีปลานี่เยอะครับพี่น้องครับ ตัวไซส์ใหญ่เลยนะ ไซส์ใหญ่ไซส์อวบเลยครับพี่น้องครับ กราบสวัสดีสบายดีเด้อทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่องของคุณพิมครับพี่น้องครับ มาตามสัญญาเด้อ ซึ่งว่ามี FC หลายๆ คนอยากเห็นแม่น้ำโขงและแม่น้ำของอยู่ที่บ้านของบ่าวพิมนะ ว่าตอนนี้น้ำท่วมหรือบ่ <laughs> มีหลายๆ คอมเมนต์กันเลยว่าอยากให้บ่าวพิมถ่ายให้เบิ่ง เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวพิมจะพาทุกคนไปเบิ่งแม่น้ำของอยู่ที่บ้านของบ่าวพิมนี่แหละ ว่ามันจะท่วมขึ้นสูงส่ำใดนะทุกคนนะ อันนี้ก็บรรยากาศนี่เลย หลังบ้านครับพี่น้องครับ ตอนนี้ขึ้นสูง ขึ้นสูงพอสมควรนะ โอเค เดี๋ยวจะพาทุกคนย่างลงไปเบิ่ง เดี๋ยวก่อนจะไป เฮามาเบิ่งบรรยากาศห้องครัวก่อนครับพี่น้องครับ ห้องครัวที่บ่าวพิมเคยทำคลิปเมนูอาหารไทยนะ <laughs> ตอนนี้เราก็กำลังนึ่งข้าวครับพี่น้องครับ นี่ยังเหมือนเดิมนะ เตาไฟบ้านๆ เหมือนเดิม ตอนนี้เราก็ได้มุงหลังคานี่เพิ่มขึ้นมา เพราะว่ามันลำบากเวลาทำอาหารนะ แดดออกฝนตกครับพี่น้อง บรรยากาศห้องครัว โอเค เดี๋ยวเราไปเบิ่งแม่น้ำโขงกันครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ฝนก็ยังตกทุกมื้อ ทั้งเว็นทั้งคืนเลยพี่น้อง บรรยากาศก็จะออกเป็นแบบครึ้มๆ นะ สวนก็ถือว่าท่วมไปหมดแล้ว สวนกล้วย สวนกล้วย นี่นะทุกคน <laughs> น้ำอยู่แค่นี้เอง ที่จริงอยู่ไกลๆ นึงนะ เพราะว่าเวลาถ่ายแล้วมันคือกับว่ามันอยู่ไกล เพราะว่าเป็นเลนส์มุมกว้างครับพี่น้องครับ นี่นะ ท่วมหมดแล้ว สวนกล้วยก็ถือว่าล่ม ท่วมหมดเลย บรรยากาศที่ว่าเต็มไปด้วยน้ำครับพี่น้อง นี่ ท่วมหมดแล้ว ตอนนี้ก็ใส่เบ็ดไว้นะทุกคนนะ นี่ครับ ปักเบ็ดครับพี่น้อง ปักเบ็ดหาปลาไว้ ปลาเยอะเด้อพี่น้อง นี่ก็เฮือก็ต้องได้เอาขึ้นไว้เทิงแพเหล็กนะทุกคน เพราะว่าน้ำมันแรง โอ้ ท่วมหมดแล้ว จากหน้าน้ำนี่ก็ขึ้นไปตาฝั่งก็ประมาณ 6-7 เมตรนี่แหละนะทุกคน นี่ ยังเหลือประมาณ 6-7 เมตรนะ นี่ก็บรรยากาศหลังบ้านครับพี่น้อง แล้วก็มีการหาปลาไป เพราะว่า <laughs> ตอนนี้ก็ปลากดคังนะทุกคน ปลากดคังมัน ปลากดคังเยอะ นี่มีการใส่เบ็ดไปหมดเลย พอเวลาน้ำขึ้นนี่ปลามันจะขึ้นครับพี่น้อง ปลาเยอะมากนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะพาทุกคนทำเมนูปลาครับพี่น้องครับ รอท่าติดตามเด้อนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเบิ่งอีกตึงจุดหนึ่งนะ ตึงจุดหนึ่งก็เป็นสวน อีกตึงจุดหนึ่งที่ว่ามีน้องแบ้ น้องแพะ น้องแพะอยู่ ที่ว่าสวนตรงนั้นก็น่าจะท่วมหมดละ เดี๋ยวบ่าวพิมจะพาทุกคนไปเบิ่งเด้อพี่น้อง ไป นี่ครับทุกคน นี่ทางลงไปท่าเรือ ท่าเรือนะ ท่าเรืออยู่ที่บ้านของบ่าวพิม โอ้โห น้ำโขงขึ้นสูงมากครับพี่น้องครับ ฝนตกตั้งแต่วันเท่าไหร่ วันที่ 20 ไปปลายเดือนที่แล้วนะทุกคน จนมาฮอดเดี๋ยวนี้ ก็ประมาณเกือบ 3 สัปดาห์ ซึ่งว่าเรืออะไรเขาก็มัดไว้เยอะเลยนะ น้ำมันขึ้นสูงครับพี่น้อง น้ำขึ้นสูงมาก โอ้โห จะท่วมหมดแล้วครับ ตรงนี้ก็เป็น FC หลายคนที่ว่าเข้ามาใหม่ก็อาจจะบ่ทันฮู้นะ ตรงนี้มันเป็นท่าเรือเก่าครับพี่น้องครับ แต่ว่าตอนนี้เขาก็น่าจะกลับคืนมาเป็นท่าเรือเหมือนเดิมแล้วแหละ <laughs> เพราะว่ามันท่าเรือมันน้อยครับ อยู่หลวงพระบาง นี่ น้ำขึ้นเยอะเลยพี่น้อง โอ้ น้ำเยอะสมควรนะทุกคน แต่ว่าเมื่อก่อนนี่ก็ ตรงนี้มันจะสูงมากนะ โอ้โห ดูครับทุกคน เดี๋ยวอยากให้ทุกคนได้เบิ่งกระท่อมหรือว่าตูบ กระท่อมที่ว่าบ่าวพิมเคยมาถ่ายคลิปอยู่ที่สวนตะกี้นะทุกคนนะ เดี๋ยวจะตัดภาพเก่าให้ทุกคนได้เบิ่งครับ นี่นะ ตอนนี้ก็คือมันขึ้นมาสูงมากนะทุกคน นี่ครับ มันท่วมไปหมดเลยครับ สวนกล้วย สวนกล้วยนะทุกคน สวนกล้วยที่ว่าเป็นสวนกล้วยที่บ่าวพิมเคยมาถ่ายคลิปหลายคลิปมาก เยอะ เยอะมากๆ ตอนนี้ก็น้ำท่วมขึ้นหมดแล้วครับพี่น้อง ดูครับ นู่น ตรงนั้นคือตูบนะทุกคนนะ คือกระท่อมที่ว่าบ่าวพิมเคยมานอนเฝ้าน้องแพะ เมื่อหลายปีก่อนแล้วแหละ อยู่ในซ่องเก่าของบ่าวพิมแหละนะ ตอนนี้ก็น้ำท่วมหมดแล้ว ถือว่านี่มันสูงมากนะทุกคนนะ สูงมาก แต่ว่าก็ยังถูกน้ำท่วมจนหมดเลยพี่น้อง ซึ่งว่าเมื่อบ่โดนมานี้ หรือว่า 2-3 วันก่อนก็ เขามีการปล่อยเขื่อนเยอะนี่ ทุกคน ปล่อยมาจากจีน แล้วก็ปล่อยมาจากจังหวัดไชยบุรี แล้วก็เขื่อนอยู่หลวงพระบางนะ เฮ็ดให้น้ำมันสูงขึ้น สูงขึ้นเยอะมาก สูงขึ้นไวมากนะครับ กว้างมากนะทุกคนนะ คือว่าน้ำมันขึ้นเยอะมาก เร็วมาก นี่ โอ้ เมื่อก่อนนี้บ่าวพิมลงไปข้างบนเลยนะทุกคนนะ จุดที่ว่าถ่ายคลิปที่ว่ามีเรือบักลำนี้เลยครับ มีเรือลำนี้นะ แต่ว่าตอนนี้มันเรือตัวหนึ่งก็มาจอดอยู่สูงมาก <laughs> เพราะว่าน้ำหนุนขึ้นสูงครับพี่น้องครับ นู่น เมื่อก่อนได้ไปถ่ายอยู่ลุ่มนะครับพี่น้องครับ ข้างล่างนะครับ ตอนเมื่อน้ำมันลดนะ โอ้โห ตรงนี้ก็จากตาฝั่ง จากหน้าน้ำขึ้นไปถึงตลิ่งนะ ตลิ่งด้านบนนั้น ริมตลิ่งด้านบนนั้นก็น่าจะแม่นประมาณสัก 10 เมตร 10 เมตรนะ ที่ว่ายังเหลือน้ำบ่ท่วมครับพี่น้องครับ ถ้าว่าท่วมขึ้นข้างบนนี่ก็ถือว่าหมดหมู่บ้านเลยนะ นี่แหละครับทุกคนครับ สำหรับเป็นบรรยากาศน้ำโน่นขึ้นสูง หรือว่าน้ำกำลังจะท่วม <laughs> อยู่บ้านบ่าวพิมครับพี่น้องครับ เป็นบรรยากาศที่ก็บ่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะ ซึ่งว่าก็มี FC หลายๆ คนที่ว่าอยากเห็นครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็คุณพิมก็พาทุกคนมาเบิ่งเป็นคลิปแรก มาอัปเดตนั่นแหละนะ เดี๋ยวต่อไปก็ถ้าว่ายังมีการเปลี่ยนแปลงก็เดี๋ยวบ่าวพิมจะพาทุกคนมาเบิ่งอีกครั้งนะ แล้วก็คุณพิมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนหลายๆ เด้อที่ว่าเข้ามาดูคลิปครับพี่น้องครับ แล้วก็ฝากกดติดตามเด้อ เดี๋ยวบ่าวพิมจะอัปเดตให้เบิ่งเป็นแต่ละระยะนะ ซึ่งว่าจะมีแม่น้ำหลายสายอยู่ที่หลวงพระบาง อีกตึมก็จะเป็นเส้น จะเป็นแม่น้ำสายหลักที่ว่าไหลผ่านใจกลางหลวงพระบางนะ นั่นก็เป็นแม่น้ำคานครับพี่น้องครับ นั่นก็โอ้โห นั่นก็แม่น้ำไหลแรงไหลเชี่ยวมาแล้วขึ้นเยอะมาก โน่นขึ้นเยอะมากครับ ครับทุกคน สำหรับมื้อนี้ก็คุณพิมก็ต้องขอขอบพระคุณคนหลายเด้อที่ว่าเข้ามารับชมคลิปของบ่าวพิมนะ บ่าวพิมก็รู้สึกว่าดีใจหลายที่ว่าได้กลับมาถ่ายคลิปอยู่ที่บ้านอีกครั้ง เพราะว่ามันก็คือความชื่นชอบของบ่าวพิมแหละนะทุกคนนะ แต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาหลายๆเรื่อง ก็คือเวลาบ่าวพิมถ่ายคลิปอยู่บ้านบ่าวพิมมันไม่ค่อยจะมียอดวิวเท่าไหร่นะ ซึ่งว่านั่นก็เป็นสิ่งที่บ่าวพิมคาดหวังไว้ แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่าวพิมก็ต้องขอบคุณทุกคนหลายๆที่ว่าอยากเห็น อยากให้บ่าวพิมมาอัปเดตน้ำท่วมหรือว่าน้ำแม่น้ำอยู่ที่บ้านของบ่าวพิมครับ ว่ามันขึ้นสูงขนาดไหนนะ มื้อนี้ก็บ่าวพิมก็ได้มาถ่ายให้ทุกคนได้ดูแล้วครับพี่น้องครับ โอเค มื้อนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนเด้อ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพี่น้องครับ รักทุกคนนะครับ ขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้อง นี่ครับทุกคน อันนี้ก็เป็นปลากดคังที่ว่าเราใส่เบ็ดเราหามาได้นะ เพราะช่วงน้ำโขงขึ้นมันก็จะมีปลาอันนี้เยอะครับพี่น้องครับ ตัวไซส์ใหญ่เลยนะ ไซส์ใหญ่ไซส์อวบเลยครับพี่น้องครับ โอ้ นี่แหละครับคือของดีเลยนะ แต่ว่าเราก็ได้มาหลายครั้งแล้วแหละ แต่ว่าคุณพิมพ์บ่ได้ถ่ายคลิปให้ดูครับพี่น้องครับ เพราะว่าส่วนมากมันได้ตอนกลางคืนนะ มันถ่ายลำบากครับ น้ำมันขึ้นสูงนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปทำเมนูกดปลากดคลังครับพี่น้องครับ รอท่าติดตามเด้อ